หลานโตดเจ้าเนี่ยยับใส่ยังเอิ้นแล้ว
เนาะไอ้ปู
บ่เอิ้นหลานโตดเจ้าเนี่ยถ้าจะโทรไปแล้วรับไอ้ผู้โทรไป ยำเลยไหม
วันนี้
เป็นวันสงกรานต์
ให้อีพ่ออีแม่ มีความสุข
แม่มาเอา
มีเหลนแล้วค่ะ
ยายดาเอาแก้วเอาเบียร์ไปให้ยายเท่าแก้วหนึ่งเลย
มีเหลนรักด้วย
เดี๋ยวน้องยายดาคะ อัญญาอัญญาโอ้
เออแต่เอิญซื้อไม่เขานะ
มักอันเดียวนะ
จัมโบ้ครับบู
เลีย
ย
ท่านไม่เลียเดี๋ยวเดิง
<laughs> แต่มันเลี้ยงเดินเงบเดินเงบเจ้
มาได้มานี่ด้วยมาได้
โอ้ครูปู่ขายยาดีแท้วะ มีแต่คนอ้วนๆรัวสวยแท้บ้านะ
เอาปักไปเอามาเสียบแม่
มาฉลองสงกรานต์
อัญญา
โกฉลองแบบโฮวิดโฮวิด
เอาแรกแรกแรกเดี๋ยวสิปั่นกันบ่เดี๋ยวสิปั่นกันบ่ถึก เออเอามาแรกเอามาแรกเดี๋ยวปั่นกันบ่ถึกเออ
<laughs> อย่าเพิ่งตีกันเตี่ย
ตีกันกัน
นี่ประเพณีไทย
อิหยัง
ประเพณีไทยนะคะ
เอาอยู่ใส่ไปแล้วกระเป๋าอยู่ไหน
ประเพณีไทยสมัยก่อน สมัยนี้เหลือเท่านี้ละค่ะ สมัยก่อนต้องหาบน้ำมาให้อาบ
อะ
ขออัญเชิญเทวดาเจ้าทั้งหลายและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวง สาธุเทวบุตรเทวดานี่ลูกหลานนะขอขมาเด้อ
แม่เงินก็ให้ถือ
ออกเทพเทวดาเจ้าขอขมา
เออว่าสละถึงแล้วถึงแล้ว
<laughs> อยู่ไกลๆกันน้อมใจมากับเฮาเด้อ น้อมใจมา นี่คือประเพณีไทย อีสานโอ้หายไม่ที่ละลายเตี๋ย <laughs> โอ้พ่ออยากได้ที่อ่ะ สาธุ
ขอปองเงินปองทอง
นี่คือประเพณีไทยค่ะ
ยายดาเก็บ
ประเพณีไทยเฮาจ้า เที่ยวเมืองไทยไม่ไปไม่รู้หรอก นี่คือบรรยากาศค่ะ บรรยากาศ ไทยๆเปลี่ยนไปหลายวัน น้ำพุ่นเอาไปเอาในตู้เย็นพุ่นน่ะอยากยังอยากเฮ็ดหยัง น้ำอยู่ในตู้เย็นน้ำอยู่ในพุ่นน่ะน้ำใหม่ๆ เอาเลย
เดี๋ยวเรามาเอาไปแทน มือเหรอ
เอาไปหาอะไร
มีเงินมีทองกับที่โบได้ไพ่ด้วยกันเด้อยาย
อ้าวไอ้เจ๊ มันคนมีลูกวะ
จ้างรถแห่พร้อม
ถ้านี่ไงมันคนมีลูก
ใจอ้วนอีหลี
ได้
ไปเมื่อไหร่มันคนมีลูกเลยวะ
ผมมีจ้าง
เอามันไหนตะวัน
จ้างรถแห่จอดเล่นดอกว่าแห่ดอก
จอดลงแห่แห่เลย มันจังมวน
คัน คันแม่นแห่ออมบ้านก็สิเอา กองยาวเอานั่นน่ะ
แล้วยักษ์ขายอยู่ให้กับป้อนนี่ก็ได้
อันเอาแต่สิ่งดีๆเนาะ
บัดนี้แล้วแล้วทายรวมเก็บไว้เด้อ
นอนน้ำยาก็ได้
มารวมญาติ
มารวมญาติทายรูปไว้
มามาได้รูปมา
มาแม่รวมญาติไทยลูกเลยเนาะ
เอายูทูบเบอร์มีขาตั้งกล้องเด็
มีอยู่ยังไงวะ
กาแฟ
ไม่เสียวปี
อยู่บ้าน เอาไม่แน่ใจเลย
นี่ไม้เซลฟี่เลยเนี่ย
ปิดกันปิดกัน
กินขนมมาเนี่ย
ทำงานใครงานมันบ้านเนี่ย ให้ยายพร้อม ให้ครูเล็กพร้อม งานเลี้ยงต้องมีวันเลิกลา บ๊ายบายทุกคนบ๊ายบายขอบคุณนะครับนะคะ บ๊ายบาย อ๋อนั่งมอเตอร์ไซค์เตี่ย เออ บ๊ายบายงานเลี้ยงก็มีวันเลิกลา สวัสดีค่ะ นี่เป็นมื้อสันวันดี วันขึ้นปีใหม่ของไทย แม่ก็มีลูกสะใภ้ วันขึ้น ขึ้นปีใหม่ของไทยเฮาค่ะ <laughs> จะได้ลูกไซ มีความสุขมากๆนะคะทำบุญ เอาเงินใช้ซองหน่อยติลูก เดี๋ยวจังค่อยนั่น
อ๋อทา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 พิเศษ
ถ้าส่วนตัวบ่ไทยเบิดก็ได้
จ้า
เข้ามา ขอเข้ามาของพ่อไทย ทุกโควิดปิดหน้าค่ะ ชมชอบเจ้ นิยมชมชอบประเพณีเฮา เอาพร จ้ะมาขอพร
ขอพร วันเกิดไอ้ตดไอ้ตดมือแรงเขามันก็เข้ามาอีก
มาขอพร
สุขภาพแข็งแรงนะคะ
แรง จ้า จ้าสาธุสาธุ เอาเอาแล้วสิหนาวแล้วสิหนาว
บ่นะ <laughs> ย่านนาสาธุ นี่คือประเพณีไทยเฮาอะ สาธุนี่คือประเพณีเฮาเด้อ
<laughs>
จ้า นี่คือประเพณีไทยเฮา คิดดีทำดีพูดดี วันนี้เป็นวันขึ้นปีใหม่ของไทยแม่แม่ก็มีลูกชาย ลูกสะใภ้ สามีอันเป็นที่รักอ่า ไว้ <laughs> เออมีพอ มีพอ มาวัดพ่อแม่ยายพอดีได้ขอพร
ได้
ทำวัดทำวาเข้าไปนี่ละ <laughs> ครับ
ร่วมบุญกันนะคะ สองคนลูกของแม่ มีความสุขมากๆนะคะ ก็พากระปิดเตีย <laughs> เที่ยวไทยไปกับแว่ค่ะ วันนี้สุขกายสุขใจไปกับแว่นะคะ อยู่วัดบ้านจ้า สาลีริกธาตุบ้านเราค่ะ
สโลแกน
สโลแกนเที่ยวไทยไปกับแม่ค่ะ เที่ยวไทยไปกับแม่ค่ะ
แย่เนาะโควิดลงนี่แย่ไหม
ใครเด้อแม่ของพ่อพ่ออ้วนอีจื้ออยู่นี่ยะตามหอน มีไอ้ตัวมาขอพรเด้อจากญาติผู้ใหญ่ของเพิ่นอ่ะพอ ให้พร
หาปะปณิติติกตังเอเวตาตินังวิตังโลเก เทตังโลเกเมสุตเก เอแมตุวันโนยตายังเทวติสา ปิติโยสุโก สุโนเทวสัพพุทธโนสุวัง ได้จีเนี่ย
ผสมพอได้ก็ให้ได้เตี่ย
ได้ก็ได้
ผสมพอมีก็ให้มี
โอ้ยมี
เป็นมหาเศรษฐีชาตินี้ภพนี้
เดี๋ยวด้วย
สาธุ
พรปาก
อ่า ประเพณีไทย
จึงให้เป็น เงินล้านเงินล้านเออ
เศรษฐี เออเป็นล้านเป็นล้าน
ครับ อ่า
เรื่อยเรื่อย
อายุมั่นขวัญยืน
ดีมันก็ยืน
มีความสุ
สุดเม็ด
คอยลุง
ความสุขความเจริญในธรรม
ครับ
ไอ้เมีย
เออ ให้ได้
ผู้ฮู้
ให้พวกโหโห
รวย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 
รวย
เมียเราต้องรวย
เออไม่เอาไหม
ขอให้เมียเรารวยเราก็จะรวยตามไม่ไหวตุ๊ด
ครับ
นี่คือของฝากนะคะ
เออ ของฝากเออ
ขอให้เมียเรารวยเราก็จะรวยตาม
ครับ
สาธุสุขกายสุขใจเด้อทำสิ่งใดขอให้สมมุ่งมา่ปรารถนา ผสมพอได้ก็ได้ผสมพอมีก็มีเป็นมหาเศรษฐีชาตินี้ภพนี้เด้อ